ไปจับช้างอะครับ คือไปล่าช้าง เพราะว่าคือเราเป็นในเรื่องเราเป็นควานช้าง เราเป็นคุณย่าช้างเราเองต้องมีหน้าที่ไปจับไปคือมันจะมีห่วงกวินครับไว้ไว้คอยคอยจับช้าง ซึ่งต้องไปดูในละครนะครับไอฉากที่เราไปจับช้างอะครับเหมือนเวลาเราเห็นคนเหมือนคาวบอยเขาจับนู่นจับนี่นั่นนะครับคล้ายๆกันนะครับไอฉากนั้นน่ะยากที่สุดเพราะเราต้องขี่มาเร็วๆแล้วขี่ตามช้างที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็เขวี้ยงห่วงเนี่ยครับ
พูดถึงนอกจากที่เราจะต้องทำความรู้จักแล้วเนี่ยมันเหมือนเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีเกี่ยวกับช้าง
นิดหน่อยครับเราก็ต้องเรียนรู้ว่าแบบเอ่อการใช้ชีวิตของเขาเป็นยังไงการเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงครับแต่ต้องบอกว่าช้างที่เราไปถ่ายคือเก่งมากคือสามารถเล่นละครได้แบบเก่งมากจริงๆครับแต่มีเวลาให้เขาพักผ่อนนิดหน่อยก็พอ
มีเข้าฉากจะต้องไปจับช้างใช่ไหมที่เราบอก
มีหลายฉากครับแต่หนึ่งในฉากที่ยากที่สุดคือจับจับช้างครับ
อืม
จับช้างตกมันด้วย
อืม
เออ
แล้วจับช้างในเรื่องของเรามันมันเหมือนปัจจุบันในละครเลยไหมหรือว่าในเรื่องของเราจะเป็นแบบในอดีต
ปัจจุบันนะครับ มันเป็นในอดีตครับซึ่งทุกวันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำกันยังไงครับ
อืม
เขาจะใช้รถหรือเปล่า <chuckles> แต่ตอนนี้ผมแต่ตอนเมื่อก่อนก็ต้องใช้ช้างนี่แหละครับ
อืม อืมพอหลังจากที่แบบว่าเมื่อก่อนเราเราแบบมุมมองของช้างเราเปลี่ยนไปไหมพอเราได้มา
เปลี่ยนนะครับเพราะเมื่อก่อนเราก็เคยขี่แบบคือเคยนั่งอยู่ข้างหลังอย่างเดียวครับตอนนี้เราไปเป็นคนขี่ต้องบอกว่าง่ายขึ้นมากครับคือนั่งข้างหลังมันจะเอ่อเซไปเซมาเสียวๆใช่ไหมครับนั่งข้างหน้านี่คือแบบโอ้สบายครับเหมือนนั่งโซฟาแล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆค่อยๆชิลๆแล้วต้องบอกว่าเขาเป็นสัตว์ที่น่ารักมากครับเขาเป็นสัตว์ที่เหมือนฟังเราตลอดเวลาง่ายๆน่ารักจริงๆน่ารักแบบเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงเลยครับ
อืม
ไม่แปลกที่คนจะเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงเพียบเลย
อืมพูดถึงตัวละครของเรานิดนึงตัวละครของเราพอเราได้รับบทบาทนี้
อืม อืม
ความน่าสนใจในตัวละครของเราคืออะไรถ้าเรามองกลับไปในตัวละครเราเอง
ความน่าสนใจของพ่อเหม
อืม
เป็นคนที่เป็นคนที่เอ่อทำได้ทุกอย่างเพื่อเพื่อเพื่อความเพื่อสองคำครับเพื่อคำว่าถูกต้องและเพื่อคำว่าความรักครับ
อืม
คือเขาทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแลกชีวิตตกต่ำมากน้อยแค่ไหนไปเป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้มันอยู่ในที่กฎหมายและคำว่าถูกต้อง
อืม
แล้วก็เพื่อความรัก
อืม
คือสิ่งที่พ่อเขาสอนมาทุกอย่างคืออยู่ในหัวเขาแล้วเขาก็เป็นคนที่เก่งด้วยไม่ใช่เป็นคนที่โง่ทำอะไรไม่เป็นเขาทำได้ทุกอย่าง
เรื่องนี้ก็คือสะท้อนเรื่องความรักชาติด้วย
ความรักและเสียสละ
อืม
ชาติคือรักชาติก็คือส่วนหนึ่งทุกคนรักชาติบ้านเมืองอยู่แล้วล่ะแต่ใครจะเสียสละเพื่อชาติได้
อืม
ผมว่าในเรื่องละครเนี่ยมันจะบ่งบอกเลยว่าใครเสียสละและใครไม่เสียสละ
อืม
แล้วมันเป็นยังไงแล้วส่งผลยังไงบ้างครับ
เพราะว่าพอเราได้เล่นเรื่องนี้เรารู้สึกว่าความรักมันไม่ใช่อย่างเดียวแล้วแต่มันเหมือนมันเป็น
มันต้องเสียสละ
อืม
คือละครคำว่าข้าบดินทร์เนี่ยคือคือความหมายที่เราที่ผมว่าคือมันไม่ใช่แค่เป็นข้าของแผ่นดินเป็นคนรับใช้แผ่นดินแต่คือมันรับใช้ยังไงล่ะคำว่าเสียสละ
ขออินเสิร์ตหน่อยเนาะ
ครับ
ช้ามันรายการโต๊ะข่าวพี่ เอส ดี ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ